ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้โดยชอบได้โดยพระองค์เอง ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัทผู้ใคร่ในการศึกษาธรรมะใคร่ในการฟังธรรมะ ธรรมะก็ได้จะได้เราก็ได้มาจากการฟังและการอ่านนะเมื่อเราไม่รักการอ่านเราก็ต้องฟังรักการฟัง คราวที่แล้วว่าด้วยพระภิกษุทุศีลนะแล้วก็บุคคลในพระพุทธศาสนาที่เข้ามาในพระพุทธศาสนาทั้งตัวภิกษุและอุบาสกอุบาสิกานะวันนี้จะมาเล่าเรื่องพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนภิกษุผู้ทุศีลว่าอะไรนะวันนี้ก็จะมาพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนว่า ทำตัวเหมือนโจรหนึ่งนะทำตัวเหมือนโจร ข้อความมีอยู่ว่าภิกษุทั้งหลายมหาโจรผู้ประกอบด้วยองค์ห้า ย่อมมีโอกาสจะช่องก็ได้ย่องเบาก็ได้ ปล้นสะดมก็ได้ ตีชิงก็ได้ องค์ห้าอย่างไรกันเล่าองค์ห้าในกรณีนี้คือ มหาโจรได้อาศัยซ่องสุมหนึ่ง ได้อาศัยที่กำบังหนึ่ง ได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจหนึ่ง ได้อาศัยการโปรยทรัพย์หนึ่ง เที่ยวไปคนเดียวหนึ่ง มหาโจรที่ได้อาศัยที่ซ่องสุมเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือมหาโจรได้อาศัยเกาะแก่งในแม่น้ำ หรือได้อาศัยหุบเหวตามภูเขานี้แหละ เรียกว่ามหาโจรได้อาศัยที่ซ่องสุม มหาโจรได้อาศัยที่กำบังเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือมหาโจรได้อาศัยพงหญ้าหรือป่ารก ได้อาศัยเนินดินนะหรือเหล่าป่าใหญ่เพื่อเป็นที่กำบังนี้ได้ เรียกว่ามหาโจรได้อาศัยที่กำบัง มหาโจรได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้ คือมหาโจรได้อาศัยพระราชาหรืออำมาตย์ ผู้ใหญ่ของพระราชาเป็นที่พึ่ง ถ้าใครจักโจทย์เราด้วยเรื่องอะไรนะพระราชาหรืออำมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชานั้น ก็จะช่วยโต้แทนเราดังนี้ ครั้นใครโจทย์มหาโจรนั้นด้วยเรื่องอะไรนะเรื่องอะไรเกิดขึ้นจริงๆพระราชาหรือมหาอำมาตย์ของ พระราชานั้นก็จะโต้แทนให้จริงๆนี้แหละเรียกว่ามหาโจรได้ที่พึ่งพิงอาศัยผู้มีอำนาจ มหาโจรได้อาศัยการโปรยทรัพย์ เป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือมหาโจรเป็นคนมั่งคั่ง มีทรัพย์สมบัติมากเขามีแผนการไว้ว่า ถ้าใครจักโจทย์เราด้วยเรื่องอะไรเราจะปิดปากมันเสียด้วยทรัพย์สมบัตินี้ ดังนี้ครั้นใครโจทย์มหาโจรนั้นด้วยเรื่องอะไรขึ้นจริง เขาก็ปิดปากคนเหล่านั้นเสียด้วยทรัพย์สมบัติเหล่านั้นแหละ นี้แหละเรียกมหาโจรได้อาศัยการโปรยทรัพย์ มหาโจรเที่ยวไปคนเดียวเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือมหาโจรประพฤติตนเป็นคนไม่มีเหย้าเรือนนะเที่ยวไปแต่ผู้เดียว ที่ทำเช่นนี้เพราะเหตุใดเพราะมหาโจรนั้นคิดว่า มนต์ลับของตนอย่าได้แพร่งพรายไปภายนอกเลย ดังนี้นะนี้แหละเรียกว่ามหาโจรเที่ยวไปคนเดียว ภิกษุทั้งหลายนะมหาโจรผู้ประกอบด้วยองค์ห้าเหล่านี้แล้ว ย่อมมีโอกาสจะช่องก็ได้ย่องเบาก็ได้ปล้นสะดมก็ได้นะตีชิงก็ได้ ข้อนี้ฉันใด ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้ก็ฉันนั้นภิกษุลามกผู้ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างนะย่อมทำตนให้ถูกขุดราก ให้ถูกกำจัดความดี เป็นผู้มีความชั่วติดตัว ผู้รู้ประการติเตียนได้ประสบกับสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมาก เหตุห้าอย่างอะไรกันเล่าเหตุห้าอย่างในกรณีนี้คือภิกษุลามก ได้อาศัยที่ซ่องสุมหนึ่งได้อาศัยที่กำบังหนึ่ง ได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจหนึ่ง ได้อาศัยการโปรยทรัพย์หนึ่ง เที่ยวไปคนเดียวหนึ่ง ภิกษุลามกได้อาศัยที่ซ่องสุมเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือภิกษุลามก เป็นผู้ประกอบไปด้วยกายกรรมอันคดโกง เป็นผู้ประกอบด้วยวจีกรรมอันคดโกงนะเป็นผู้พูดเท็จพูดอะไรเนี่ยนะ กายกรรมอันคดโกงก็คือ คิดฉ้อฉลฉ้อโกงอะไรอย่างนี้นะคิด ทำลาย ร้ายทำลายผู้อื่น เป็นผู้ประกอบด้วยมโนกรรมอันคดโกงนะนี้แหละเรียกว่าภิกษุลามกได้อาศัยที่ซ่องสุม ภิกษุลามกได้อาศัยที่กำบังเป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้นะภิกษุลามก เป็นคนมีมิจฉาทิฏฐิประกอบด้วยทิฏฐิอันแล่นดิ่ง ไปจับเอาสุดปลายตรงนะสุดตรงเลยแห่งความเห็นทั้งปวง หนึ่ง นี้แหละเรียกว่าภิกษุลามกได้อาศัยที่กำบัง ภิกษุได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือภิกษุ ลามกได้อาศัยพระราชาหรืออมาตย์ของพระราชา ผู้ใหญ่ของพระราชาว่าเป็นที่พึ่งว่า ถ้าใครจักโจทเราด้วยเรื่องอะไรพระราชาหรืออมาตย์ผู้ใหญ่ของพระราชาเหล่านี้ จักช่วยโต้แทนเราดังนี้ ครั้นใครโจทภิกษุลามกนั้นด้วยเรื่องอะไรขึ้นจริงพระราชาหรืออมาตย์ของผู้ใหญ่ของพระราชาเหล่านั้น ก็ช่วยโต้แทนให้จริงนี้แหละเรียกว่าภิกษุลามกได้อาศัยพึ่งพิงผู้มีอำนาจ ภิกษุลามกได้อาศัยการโปรยทรัพย์เป็นอย่างไรภิกษุทั้งหลาย ในกรณีนี้คือภิกษุลามก เป็นผู้ร่ำรวยด้วยลาภด้วยจีวร บิณฑบาตเสนาสนะ และเขรณะปัจจัยเภสัชบริขาร เธอมีแผนการไว้ว่าถ้าใครจักโจทเราด้วยเรื่องอะไร เราก็จะปิดปากเขาด้วย เสียด้วยดาบนี้ ด้วยดาบของเรา ดังนี้ ครั้นใครโจทภิกษุลามกนั้นด้วยเรื่องอะไรขึ้นจริงเธอก็ปิดปากคนเหล่านั้นเสียด้วยดาบนั้นนะด้วยดาบเหล่านั้น นี้แหละเรียกว่าภิกษุลามกได้อาศัยการโปรยทรัพย์ ภิกษุลามกเที่ยวไปคนเดียวเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้คือภิกษุลามก เลี่ยงไปอยู่เสียตามชนบทปลายแดนแต่ผู้เดียว เธอเข้าไปสู่สกุลทั้งหลาย ในชนบทที่ไร้การศึกษานะคนทั้งหลายในชนบทนั้นไม่ค่อยมีความรู้ก็คือจะมักจะถูกหลอกโดยง่ายนะ นั้น ย่อมได้ลาภนะนี้แหละเรียกว่าภิกษุลามกเที่ยวไปคนเดียว ภิกษุทั้งหลายภิกษุลามกผู้ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างเหล่านี้ ย่อมทำตนให้ถูกขุดลากถูกให้ถูกกำจัดความดีเป็นผู้มีความชั่วติดตัวผู้รู้พากันติเตียน ได้ประสบสิ่งไม่ใช่บุญเป็นอันมากอย่างนี้แหละ ต่อไปก็พระพุทธเจ้าได้เปรียบ ภิกษุว่ากอดกองไฟนะคำว่ากอดกองไฟนั้นเป็นไฉนเนาะก็ ลองฟังเนื้อความนะ ภิกษุทั้งหลายนะพวกเธอทั้งหลายเห็นกองไฟอันร้อนแรงลุกโพลง มีแสงโชติช่วงนั้นหรือไม่นะเห็นพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายนะพวกเธอทั้งหลายเนี่ยจักตัดสินเนื้อความสองข้อนี้ว่าอย่างไรไหนจะดีกว่ากัน คือการที่จะเข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟกองใหญ่โน้นน่ะอันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วง กับการเข้าไปนั่งกอดนอนกอดนางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ หรือนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์หรือนางสาวน้อยแห่งคหบดี ผู้ล้วนมีแต่ฝ่ามือฝ่าเท้าอันอ่อนนิ่มนวล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะ การที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดนางสาวน้อยแห่งกษัตริย์ หรือนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์หรือนางสาวน้อยแห่งคหบดีผู้ล้วนแต่มีฝ่ามือฝ่าเท้า อันนุ่มนวล นั่นแหละดีกว่าเพราะการที่เข้าไปนั่งนอนกอดกองไฟกองใหญ่นู้น อันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วงนั้นเป็นความทุกข์ทนได้ยากพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายเราจะบอก เราจะอธิบายแก่พวกเธอทั้งหลายให้เข้าใจ การที่เข้าไปนั่งกอดนอนกอดกองไฟกองใหญ่นู้น อันร้อนแรงลุกโพลงมีแสงโชติช่วงนั้นต่างหากเป็นการดี ถ้าคนซึ่งเป็นคนทุศีล มีความเป็นอยู่ลามก ไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาตนว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลาย เพราะว่าการที่เขาจะต้องตายหรือได้รับทุกข์เจียนตาย เนื่องจากเหตุที่เขาไปนั่งกอดนอนกอดไฟกองใหญ่นั้น หาได้เป็นเหตุให้เขาต้อง ไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกภายหลังแต่ความตายเพราะ การทำลายแห่งกายไม่ ส่วนการที่เขาเป็นคนทุศีลนะส่วนการที่เขาเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนเน่าใน เปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอย แล้วยังจะเข้าไปนั่งเนาะกอดนอนกอดนางสาวน้อยแห่งกษัตริย์หรือนางสาวน้อยแห่งพราหมณ์หรือนางสาวน้อย แห่งคหบดีผู้ล้วนแต่มีฝ่ามือฝ่าเท้าอ่อนๆนิ่มนวลนั้น ย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ ไม่เกื้อกูลแก่เขาตลอดกาลนานภายหลังแต่ความตายเพราะการทำลายแห่งกายเขาย่อมเข้าถึงทุคติ วินิบาตนรก ต่อไปพระพุทธองค์ได้ ตรัสเปรียบพระผู้ทุศีลนะเป็น เปรียบในเรื่องการตัดเยื่อถึงในกระดูกนะการตัดเยื่อถึงในกระดูกจะเป็นไฉนก็ลองฟังข้อความ มีอยู่ว่า ภิกษุทั้งหลายนะพวกเธอทั้งหลาย จักตัดสินเนื้อความสองข้อนี้ว่าอย่างไหนจะดีกว่ากัน คือการที่บุรุษมีกำลังแข็งแรงเอาเชือกที่ทำด้วยขนทรายอันเหนียวพันเข้าที่แข้งทั้งสองข้างแล้วถูไปถูมา มันตัดผิวหนังแล้ว ตัดหนัง ตัดหนังแล้วตัดเนื้อ ตัดเนื้อแล้วตัดเอ็น ตัดเอ็นแล้วตัดกระดูกตัดกระดูก แล้วเข้าไปจดเยื่อในกระดูกอยู่ กับการรับการอภิวาทของพวกกษัตริย์มหาศาล หรือพวกพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะการรับอภิวาทของพวกกษัตริย์มหาศาล หรือพราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาลนั่นแหละดีกว่าเพราะว่าการที่ถูกบุรุษที่มีกำลังแข็งแรง เอาเชือกขนทรายอันเหนียวพันแข้งทั้งสองข้างแล้วถูไปถูมามันบาดผิวหนัง จนจดเยื่อในกระดูกนั่นเป็นความทุกข์ทนได้ยากพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายเราจะบอกเราจะอธิบายแก่พวกเธอทั้งหลายให้เข้าใจ ในการที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรง เอาเชือกขนทรายอันเหนียวพันแข้งทั้งสองข้างแล้วถูไปถูมา มันบาดผิวหนังนะจนจดเยื่อในกระดูกนั่นต่างหากเป็นการดีนะนั่นต่างหากเป็นการดี ทราบคนซึ่งเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาด มีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงในตัวเองมีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อ ที่เทขยะมูลฝอยข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าการที่เขาจะต้องตายหรือได้รับความทุกข์เจียนตาย เนื่องจากเหตุที่เขาถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรง เอาเชือกขนทรายอันเหนียวพันแข้งทั้งสองข้างแล้วถูไปถูมา หาได้เป็นเหตุให้เขาต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ภายหลังแต่ความตาย เพราะการทำลายแห่งกายไม่ ส่วนการที่เขาเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงในตัวเองมีการประพฤติ มีการกระทำที่ต้อง ปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนเน่าในเปียกแฉะ มีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยแล้วยังจะมีความคิดที่จะรับการอภิวาทนะรับการสักการะของพวกกษัตริย์มหาศาล หรือพราหมณ์มหาศาลหรือข้าบดีมหาศาล นั้นนะย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เขาตลอดกาลนานภายหลังแต่ความตายเพราะการทำลายแห่งกายขันธ์เขาย่อมถึงทุคตินะอบายนะวินิบาตนรก และพระศาสดาได้ ตรัสเปรียบ ว่าผู้ทุศีลนั้น เป็นอย่างไรเรื่องที่ต่อไปนะผู้ทุศีลเรื่องต่อไปก็คือการถูกแทงด้วยหอกเปรียบว่าถูกภิกษุผู้ทุศีลเนี่ยเปรียบเหมือนการถูกแทงด้วยหอกนะข้อความมีอยู่ว่า ภิกษุทั้งหลายนะพวกเธอทั้งหลาย จักตัดสินความสองข้อนี้ว่าอย่างไหนจะดีกว่ากัน คือการที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงแทงเอาวางอกด้วยหอกอันคมกล้า ทาน้ำมันนะทำให้ลื่น กับการรับการไหว้ของพวกกษัตริย์มหาศาลหรือพราหมณ์มหาศาลหรือข้าบดีมหาศาล ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญการรับไหว้ของพวกกษัตริย์มหาศาล หรือพราหมณ์มหาศาลหรือข้าบดีมหาศาลนั่นแหละดีกว่าเพราะการที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงแทงเอาวางอกด้วยหอกอันคมกล้าทาน้ำมันทำให้ลื่นนั่นเป็นความทุกข์ทนได้ยากพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายเราจะบอกเราจะอธิบายแก่พวกเธอทั้งหลายให้เข้าใจ การที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงแทงเอาที่ วางอกนะด้วยหอกอันคมกล้าทาน้ำมันทำให้ลื่นนั่นต่างหากเป็นการดี สำหรับคนซึ่งเป็นคนทุศีลมีความเป็นอยู่ลามก ไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงในตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลายเพราะว่าการที่เขาจะต้องตายหรือได้รับทุกข์เจียนตายเนื่องจากเหตุที่เขาถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรง แทงเอาที่หวังอกด้วยหอกอันคมกล้าทาน้ำมันทำให้ลื่น หาได้เป็นเหตุให้เขาต้องไปเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรกภายหลังแต่ความตายเพราะการแตกทำลายไปแห่งกายไม่ ส่วนการที่เขาเป็นคนทุศีลต่างหากนะมีความเป็นอยู่ลามก มีความไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงในตัวเอง มีการประพฤติ มีการกระทำนะที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยแล้วยังมีความคิดที่จะรับการไหว้ของพวกกษัตริย์มหาศาล หรือพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลนั้นย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เขาตลอดกาลนานภายหลังแต่ตายเพราะกายทำลายแห่งกายนะเขาย่อมถึงอบายทุคติวินิบาตนรก พระศาสดาได้ตรัส เปรียบนะผู้ภิกษุผู้ทุศีลนะ เปรียบ เป็นดังนี้เป็นว่าเป็นจีวรที่ลุกเป็นไฟจีวรที่ลุกเป็นไฟนั้นข้อความเป็นไฉนก็โปรดตั้งใจสดับรับฟังให้ดี ภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจักตัดสินเนื้อความทั้ง สองข้อนี้ว่าอย่างไหนจะดีกว่ากัน คือการที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงเอาแผ่นเหล็กอันร้อนเป็นเปลวไฟลุกโพลงมีแสงโชติช่วง มานาบเข้าที่กายกับการนุ่งห่มจีวรที่พวกกษัตริย์มหาศาลหรือพราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาลถวายด้วยศรัทธาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะการนุ่งห่มจีวรที่พวกกษัตริย์มหาศาล หรือพวกพราหมณ์มหาศาลหรือคหบดีมหาศาลถวายด้วยศรัทธานั่นแหละดีกว่าเพราะว่าการที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงเอาแผ่นเหล็กอันร้อนเป็นเปลวไฟลุกโพลงมีแสงโชติช่วงมานาบเข้าที่กายนั่นเป็นความทุกข์ทนได้ยากพระเจ้าค่ะ ภิกษุทั้งหลายเราจะบอก เราจะอธิบายแก่พวกเธอทั้งหลายให้เข้าใจการที่ถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงเอาแผ่นเหล็กอันร้อนเป็นเปลวไฟลุกโพลงมีแสงโชติช่วงมาหน้าโคติกายนั่นต่างหากเป็นการดี สำหรับ คนซึ่งเป็นคนที่ทุศีลนะ มีความเป็นอยู่ลามกไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงในตัวเองมีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น ไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมักหมม เหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยข้อนั้นเพราะเหตุใด ภิกษุทั้งหลายนะเพราะว่าการที่เขาจะต้องตายหรือได้รับความทุกข์เจียนตาย เนื่องจากเหตุที่เขาถูกบุรุษมีกำลังแข็งแรงเอาแผ่นเหล็กอันร้อนเป็นเปลวไฟลุกโพลงมีแสงโชติช่วงมาหน้าโคติกายหาได้เป็นเหตุไม่ ให้เขาต้องตาย ให้เขาต้องเกิดในอบายทุคติวินิบาตนรก ภายหลังแต่ความตายเพราะการทำลายแห่งกายไม่ ส่วนการที่เขาเป็นคนทุศีลต่างหากนะมีความเป็นอยู่ลามก ไม่สะอาดมีความประพฤติชนิดที่ตนเองนึกแล้วก็กินแหนงในตัวเอง มีการกระทำที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นไม่ใช่สมณะก็ปฏิญญาว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่คนประพฤติพรหมจรรย์ก็ปฏิญญาว่าประพฤติพรหมจรรย์ เป็นคนเน่าในเปียกแฉะมีสัญชาติหมองหมมเหมือนบ่อที่เทขยะมูลฝอยแล้วยังจะมีความคิดว่า จะนุ่งห่มจีวรที่พวกกษัตริย์มหาศาลหรือพราหมณ์มหาศาล หรือคหบดีมหาศาลถวายด้วยศรัทธานั้นย่อมเป็นไปเพื่อความทุกข์ไม่เกื้อกูลแก่เขาตลอดกาลนานภายหลังแต่ความตาย เพราะการแตกทำลายแห่งกายเขา ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก